วันนี้เป็นคุณหมอ สิแปรงแข้ว คุณหมอ Simon
Heel veel
กำลังจะเฮ็ดยาสีฟันใส่กับแปรง ปาด ยาสีฟันพุ้นน่ะ <laughs> ยาสีฟันคือก้อนใหญ่คักแท้ พุ้นน่ะ แปรงใส่กับแข้ว ใส่ละแข้ว
Mama, ik wil roze.
มึงแฟนน่ะ เฮ็ดอีหยังอะ เฮ็ดแข้วเล่มน้อยๆ เฮ็ดใส่ทุกฮูทุกฮูนะ จักฟังรู้เรื่องบ่รู้เรื่องดอกเด้อ พุ้น ปาด แข้วแหม เล่มใหญ่แท้ <laughs> พุ้นน่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแข้วเล่มบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ คุณหมออีหยังคืออัดแข้วเข็มเล่มใหญ่แท้ เอา เบิ่งแฟนน่ะ เฮ็ดขนมหวาน
Klein beetje.
เฮ็ดขนมเส้นบ่แฟนน่ะ
Zo.
รับขนมหวานยั่วๆ จ้า <laughs> แม่ก็เป็นคนพากย์เนาะ คลิปบ้านๆ สไตล์เด็กน้อยเล่นขายของเฮียน้อย
Zo.
ไอศครีมคือเป็นอีหยังอะแฟนน่ะ คือเป็นเส้นๆ จั่งซั้น
Klein beetje. Als je veel doet, wordt veel.
พุ้น กินบ่ค่ะ แม่ค้าขายของ
Niet veel.